รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เด่นใช่แต่คำถามซอฟต์ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบค่ะทุกวันจันทร์ทุกวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะรายการแรงๆฮอตๆแบบนี้ต้องดูผ่านหน้าจอทางช่อง เก้า เท่านั้นนะคะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้อยู่หน้าจอโทรทัศน์นี่บอกทุกคนเลยนะคะไลฟ์สดค่ะ Facebook ยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะหรือจะดูผ่านทาง YouTube ย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเมื่อวานนี้เพิ่งจะแรงกันไปสุดๆนะคะกับเรื่องของการรับขันแล้วก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์นะคะไล่ผงไล่ผีสารพัดแล้วก็เปิดสำนักของเอมมี่แม็กซิมค่ะวันนี้เรามาค้นหาความจริงกับเธอกันต่อนะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะน้องเอมมี่ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องน้องเอมมี่ตัดสินใจรับขันกันไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เดียนคงต้องเรียกหนูเอมมี่ว่าแม่หมอเอมมี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ คือเวลาใครมาหาเอมมี่ก็จะบอกว่าไม่ต้องเรียกเอมมี่ว่าอาจารย์นะคะอะไรเงี้ย เพราะเนื่องด้วยการทำงานเรายังอยู่ในวงการเหมือนเธอเหมือนเดิม แล้วก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิม ยังต้องเล่นละคร ยังต้องมีเซ็กซี่เหมือนเดิม ก็คือให้ทุกคนเรียกเอมมี่ทั่วไปอะค่ะ
เหรอคะเอ๊ะแต่มันขัดกับบุคลิกและ character ที่หนูกำลังจะช่วยเหลือผู้คนนะคะ
จริงๆทุกคนอาจจะพูดว่าภาพลักษณ์มันอาจจะขัดขัดแย้งกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอะเอมมี่ไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไร คือเอมมี่ใช้ใช้จิตในการรักษาคนนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราปฏิบัติเราใช้จิตเราไม่ได้เราไม่ได้ไปแบบเอาตัวไปถูไปอะไรอย่างเงี้ยกับเขาอะค่ะ
เข้าใจค่ะ ตกลงนะคะตอนนี้ถ้าเกิดสมมติมีคุณผู้ชมจำนวนมากกำลังชมผ่านทาง Facebook ไลฟ์สดของเดียนนะคะเสร็จแล้วเขาก็อาจจะชมรายการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเกิดความรู้สึกคันปากและอยากจะคอมเมนต์ไม่เชื่อแล้วก็อยากจะว่าอะไรหนูแรงๆบ้างผ่านทาง Facebook หนูมีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหมคะเชิญเลยค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ไม่เชื่อใครที่ไม่ศรัทธาเอมมี่บอกก่อนเลยนะคะ ให้นิ่งๆไว้ดีกว่า อย่าอย่าต้องด่าทอกันด้วยคำที่มันหยาบคายหรืออะไรที่มันต่ำๆเพราะทุกวันนี้เอมมี่บอกเลยว่าตัวเรามีครูบาอาจารย์นะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อเอมมี่อยากให้เงียบแล้วให้ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะหลายๆคนที่เอมมี่เห็นเนี่ยคือ ต่อว่าทีไรสุดท้ายก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วก็ต้องมาขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือณวันนี้ให้คิดซะว่าเอมมี่มีครูบาอาจารย์จริงๆ แล้วก็ใครไม่ชอบใครที่ไม่ศรัทธาก็ปล่อยผ่านไปดีกว่า เพราะ ยิ่งใครด่าตัวเขาเองก็ยิ่งตกต่ำ
อันนั้นเป็นความคิดของคุณเอมมี่ค่ะ ส่วนของเดียนเดียนอยากเรียนคุณผู้ชมจากใจจริงของเดียนนะคะทำรายการแบบนี้เดียนเสี่ยงค่ะ เดียนไม่อยากให้คนมองว่าเดียนทำเป็นแกล้งดัดจริตทำเป็นโมโหทำเป็นไม่เชื่อ แต่ที่แท้นะคะเดียนแอบโปรโมทคุณเอมมี่เรื่องสำนักของเธอไม่จริงนะคะเดียนขอยืนยันว่าเดียนกำลังทำหน้าที่เป็นกลางให้กับสื่อจริงๆค่ะเอมมี่คะได้ข่าวว่าปัจจุบันเธอเปิดสำนักที่บ้านเธอเลยเหรอคะ
จริงๆเราไม่ได้อยากให้เรียกว่าเปิดสำนักหรือเป็นหรือหรือเป็นตำหนักนะคะคือด้วยความที่ลูกศิษย์เยอะค่ะแล้วบ้านเอมมี่เนี่ยรองรับคนไม่พอแล้วข้างบ้านที่กำลังจะทำสระว่ายน้ำเนี่ยก็เลยให้คุยกับน้องชายว่างั้นเราถมดีกว่าเพื่อที่จะเหมือนทำต่อออกไปให้เป็นที่นั่งเป็นเป็นที่พักของของคนที่เขามาดูดวงมาทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะต่อให้เป็นที่พักของฤาษีแต่ละตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นเอาเป็นว่าตั้งแต่วันที่เธอไปที่หาอาจารย์ของเธอแล้วเธอก็ต้องเอาชุดฤาษีเนี่ยมาห่มเพื่อการอุจจาระที่เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อยจากวันนั้นก็เลยกลายเป็นวันนี้ซึ่งเธอเห็นแนวทางในการทำธุรกิจเธอก็เลยมาเปิดที่บ้านเธอแบบนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะจริงๆชุดฤาษีนี่เพิ่งผ่านไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเองค่ะเอ๊ะหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งไหม
ค่ะ
ประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะคือคือ จริงๆอ่ะมันมันมีข่าวเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องชุดฤาษีด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วพอหลังจากที่มีชุดฤาษีออกมาก็กลุ่มฤาษีโลกอะค่ะเขาก็ออกมาประชุมกันอะไรเงี้ยเราก็ได้แสดงเราก็ได้ประชุมแล้วก็เราก็ได้บอกกับปู่ฤาษีหลายๆตนว่าจริงๆแล้วเหตุผลมันเป็นแบบนี้เอมมี่ถึงต้องเอาผ้ามาคลองค่ะ
เหรอคะแต่เห็นเธอโปรโมทนะคะเรื่องของค่าบริการเอ๊ะไม่ใช่
ค่าครูค่ะ
ค่าครูนะคะเรื่องบริการที่เธอจะทำให้ได้ตั้งหลายอย่างค่าครูเธอแพงมากนะคะเป็นพันเป็นหมื่นเรียกผัวกลับนี่เป็นหมื่นๆเลยนะคะเอมี่
ใช่ค่ะ
ทำไมเธอต้องเก็บเงินแพงในเมื่อเธอบอกว่าเธอจะช่วยคนแต่เธอเก็บสตังค์แพงๆอะค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อก่อนอาจจะช่วยเหลือคนโดยการที่ไม่คิดเงินเลยเพราะเวลาช่วยอ่ะมันอยู่ตามป่าตามเขามันไม่ได้แบบเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้นะคะเวลาใครที่มาบ้านเอมมี่เราเปิดแอร์ค่ะเวลาที่ไปไปฝังหุ่นเนี่ยเราไม่ได้ฝังในกรุงเทพค่ะเราต้องเดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วทุกอย่างมันต้องมีค่าครูอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอมมี่มองว่ายุคมันเปลี่ยนไปจะกินจะอยู่จะนอนจะอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะเธอเอาค่าใช้จ่ายมาคิดรวมด้วยไม่รวมน้ำจิตน้ำใจอย่างนี้เธอจะเรียกว่าช่วยเหลือผู้คนเหรอคะเอมี่คะ
ขอโทษนะคะ นี่คือถือว่าถูกมากค่ะล่าสุดลูกศิษย์เอมมี่ไปโดนมากับตัวผูกหุ่น สองหมื่นห้าพัน แถมกลับมาที่บ้านผัวบอกเลิกค่ะผัวไปมีคนใหม่แต่ผูกกับเอมมี่ราคา หมื่นสองพัน ผัวกลับมาค่ะแบบนี้เรียกว่าถูกกว่าไหมคะ
เอมมี่แค่สิ่งที่เอมมี่พูดนั้นเป็นสิ่งที่เอมมี่พูดเองทึกทักเอาเองนะคะมันไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่เอมมี่ทำมันจะสำเร็จผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกคนจ่ายหมื่นสองผัวกลับหมดแน่เหรอคะทุกคนไหมคะ
คือก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาด่าเอมมี่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าผัวไม่กลับมาเนี่ยคืนเงินได้ไหมคะทุกเคสที่มาผูกเราอยากคืนเงินมากๆนะคะแต่ทุกอย่างมันประสิทธิ ผัวเขากลับมาหมดทุกคนนะคะ
โอ้ โอ้ยกลับมาหมดทุกคน
คือเอมมี่กำลังจะบอกให้นะคะว่าของเราไม่ได้ยุให้คนผูกหุ่นทุกคนที่เข้ามาหาเอมมี่พี่คะหนูอยากผูกหุ่นเอาผัวหนูกลับมาค่ะเอมมี่จะเอาดวงผู้หญิงกับผู้ชายให้ปู่ฤาษีดูก่อนเราไม่ได้เหมือนที่อื่นนะคะที่อื่นจะโอเคผูกเลย สองหมื่นห้าพัน แบบนี้ค่ะแต่ของเราให้ดูดวงก่อนถ้าไม่ใช่อย่าผูกเลยค่ะเพราะถ้าผูกแล้วเนี่ยก็เสียดายเงินเปล่าๆแต่หนูอยากลองได้ไหมคะขอหนูลองสักครั้งหนึ่งหนูมีหลักฐานทุกอย่างในการคุยกับกับทุกคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือค่ะ
อุ้ยตายเธอมีขลังขนาดนี้เยี่ยอย่าบอกเดียนนะคะที่
ไม่ใช่หนูขังค่ะแต่เป็นปู่ฤาษีที่เขาเป็นคนทำพิธีค่ะ
อย่างนั้นตอนที่ฮาร์วาร์ดหวังเขาหลงหนูอย่าบอกกันเดียนนะคะว่าปู่ทำให้นะคะไม่ไปไหนเลยอะค่ะ
ก็ไม่แน่นะคะเสน่ห์ค่ะ
ว่าตายไหนทำอีกทีสิคะเดียนอยากเห็น
ก็ไม่แน่นะคะเสน่ห์ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะเดียนเชื่อละค่ะค่าใช้จ่ายในการเรียกผัวกลับคนละหมื่นกว่าวันหนึ่งมาหาสามสี่คนโอ้ยเธอเป็นเศรษฐีนีเลยนะคะเดือนนึงเธอรับเป็นแสนเลยนะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะอย่างที่บอกถ้าวันนี้มีมาสิบคนเรื่องผูกหุ่น
ค่ะ
เอมมี่กับอาจารย์จะบอกเลยว่าเอาดวงมาดูก่อนถ้าไม่ใช่คู่ผัวตัวเมียถ้าไม่ใช่คู่กันไม่ต้องผูกเสียดายเงินเราจะบอกแบบนี้ค่ะแต่ที่อื่นที่โดนกันมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน ลงหน้าหน้าทองกับเราแค่ สองพัน ทั้งหน้านะคะแต่ที่อื่นลงจุดละ สองพัน ทั้งหน้าก็หมื่นหนึ่งแบบไหนที่เรียกว่าแพงกว่าคะ
แต่เอมมี่คะถ้าหนูทำแบบนี้คนจะมองว่าหนูกำลังหากินกับความเชื่อของผู้คนหนูดูเสื่อมนะคะเอมมี่
เอมมี่มองว่าไม่เสื่อมหรอกค่ะเพราะว่าใครที่คือทุกคนที่มาเนี่ยเขาก็จิ้มมาเลยว่าเขามีกำลังทรัพย์แค่ไหนเขาอยากทำอะไรมากกว่า
ส่วนใหญ่นะคะมาเรื่องอะไรคะแล้วก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือพวกกระเทยคะ
ส่วนใหญ่ที่มาเลยจะเป็นเรื่องที่เคยทำแท้งมากกว่า
ฮะ คือยังไงคะเอมมี่
ก็คือบางทีคนเราอ่ะ ชีวิตเหมือนจะดีจะดีถูกต้องไหมคะเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะดีจะดีแต่ดันเคยทำแท้งไว้เหมือนไปคุยงานไว้เนี่ยสิบล้านเนี่ยคุย
ค่ะ
say yes พรุ่งนี้มาเซ็นนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์สิบล้านผมโอเค say yes แต่มันก็มีลูกที่อาจารย์เคยทำแท้งไว้จะทำให้หลุดไป
โอ้
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เดียนคงไม่หลุดหรอกค่ะเพราะเดียนไม่มีสิทธิ์ทำแท้งค่ะ
อันนี้คือยกตัวอย่างค่ะให้คนเข้าใจง่ายๆ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเอมี่คะแล้ววิธีการของหนูที่จะทำนะคะบริการของหนูแปลกมากเลยนะคะหนูมีการลงของในที่ลับด้วยโอ้ยมันดูบัดสีบัดเถลิงนะคะ
ไม่ค่ะอันนี้คือเป็นลงเสน่ห์ชุดใหญ่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าลงนะชุดใหญ่ก็คือลงนะมะปะกาค่ะ
ลงนะมะปากกา ลงทองเหรอคะหรืออะไรคะ
ใช่ค่ะก็เป็นแผ่นทองค่ะแผ่นทองปิดที่หน้าปิดตรงตรงนี้ตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ค่ะ
โอ้ยจะบ้าแล้วเหรอคะเอาทองมาปิดตรงนั้น ปิดเพื่ออะไรกันคะ
คือมันจะมีพิธีแล้วก็มีบทสวดของของการทำพิธีค่ะผู้ชายก็มีมาปิดค่ะ
ผู้ชายก็เอาทองไปปิดตรงนั้น
ค่ะ
เพื่ออะไรคะเอมี่เดียนอยากทราบค่ะบอกเถอะค่ะ
ถ้าทุกคนเชื่อและศรัทธามันก็คือเสน่ห์ค่ะ
เสน่ห์ตรงนั้นอ๋อเดี๋ยวนี้การสร้างเสน่ห์นะคะไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ความสามารถค่ะใช้ไอ้นั่นเหรอคะ
ไม่ใช่เสน่ห์คือหมายถึงว่ารวมทั้งตัวเสน่ห์นี่หมายความว่าไปไหนมาไหนมีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูสงสารไม่ใช่มีแต่คนเกลียดเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะค่ะ
ประธานโทษจะเกลียดก็เกลียดไปเถอะค่ะแต่เดียนสงสัยนะคะถ้าจะให้คนรักเดียนนะคะเดียนต้องแก้ผ้าให้เอาทองมาจิ้มตรงนั้นของเดียนเดียนคงไม่เอาหรอกค่ะเกลียดเดียนได้ทั้งประเทศเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือการเสริมเสน่ห์คือหมายความว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาเราพูดจาพูดคุยกับผู้ใหญ่เวลาไปคุยงานผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาเรา นี่คือเสน่ห์ค่ะ
แต่มันดูอุบาทไหมคะอยู่ๆเอาทองมาใส่ตรงนั้นขอโทษอย่าบอกนะคะว่าเธอจะต้องเอามือไปคลึงไปขยี้จนกระทั่งทองหายไปทั้งแผ่น
เอมมี่ไม่ได้ทำด้วยตัวเองค่ะ
อะใครทำคะ
ให้อาจารย์เป็นคนทำค่ะ
อาจารย์ผู้ชายทำ
ค่ะ
ทำกับกับผู้หญิงโอ้
ไม่เขาเลือกค่ะถ้าอย่างเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนคอยจับมีผู้หญิงจะทำพิธีให้ด้วยแต่ทางอย่างของผู้ชายเนี่ยเขาก็จะให้ผู้ชายไปคุยกันเองค่ะ
ขอโทษนะคะถ้าคนที่ต้องการเสน่ห์ตรงนั้นก็คือตรงต้องต้องเป็นคนที่ต้องใช้ตรงนั้นทำหากินใช่ไหมคะ
บางคนก็ไม่ต้องทำที่ลับค่ะบางคนก็แค่ลงหน้าหน้าทองค่ะ
แล้วคนที่ไปทำที่ลับหมายถึงอะไรคะ
บางคนเขาก็อยากจะคงไว้มัดใจผัวไว้มัดใจเมียอย่างเงี้ยค่ะบางทีเมียมีชู้ก็อยากจะเรียกเมียกลับมาบางทีผัวมีชู้ก็อยากจะเรียกผัวกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะคะเอมมี่เดียนถามหน่อยค่ะถ้าหนูมีความเชื่อขนาดนี้บอกความจริงได้ไหมคะการเอาทองไปลงนะคะมันจะทำเสน่ห์ตรงนั้นเพิ่มได้อย่างไรคะ
คือทุกอย่างแล้วเนี่ยเสน่ห์มันขึ้นอยู่กับคาถาขึ้นอยู่กับขึ้นขึ้นอยู่กับอักขระที่พวกเราลงค่ะ
ขอโทษนะคะผัวจะรักเมียหรือเมียจะรักผัวมันไม่ใช่อยู่ที่จิตใจและคุณงามความดีและความจริงใจหรอกคะมันกลับอยู่ที่ไอ้ตรงที่เอาทองแผ่นเดียวไปขยี้ตรงนั้นแล้วก็โงหัวไม่ขึ้นมันจะเป็นไปได้ยังไงคะเอมี่คะ
อาจารย์ไม่เข้าใจคำว่าเสน่ห์อะค่ะ
เรียนไม่เข้าใจค่ะ
อย่างที่เอมมี่บอกว่าเสน่ห์คือคนเราเนี่ยมันคือของเรามันคือเมตตามันคือ คือไปไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบมันคือคำว่าเมตตาเนี่ยมันก็ตั้งแต่หัวจรดเท้าลงไปอะค่ะอาจารย์คือ
เอมี่ทำหรือเปล่าคะของหนู
เอมมี่ไม่ได้ทำค่ะ
อ้าวแล้วทำไมตัวหนูเองหนูยังไม่ทำล่ะคะถ้าหนูรู้ว่ามันดีอะค่ะ
คือเอมมี่ก็มีครูเสน่ห์ของเราอยู่แล้วอะค่ะ
อืมขอโทษนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะยังไงเดียนก็ยังมีความรู้สึกนะคะจะให้เดียนเชื่อเรื่องเสน่ห์เดียนก็เข้าใจนะคะว่าเสน่ห์มันคงเป็นสิ่งที่ดีเป็น positive thinking แต่ถ้าอยากจะให้เดียนเพิ่มเสน่ห์ด้วยการต้องไปเผยของลับแล้วก็ไปลงทองนะคะเดียนมีความรู้สึกว่าความอายของเดียนมีมากกว่าความอยากได้เสน่ห์ค่ะ
โอเคคือเอมมี่จะบอกก่อนเลยนะคะส่วนมากคนที่มาลงตรงนั้นน่ะจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนมากกว่าค่ะ นะคะคือเอมมี่มองว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่แล้วยิ่งเจอเฉพาะผู้หญิงทำงานกลางคืนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาต้องใช้เรือนร่างของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อเขามีความศรัทธามากๆเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำให้เขาลงให้เขาเนี่ยเราก็ไม่เคยที่จะรังเกียจอยู่แล้วเราก็อยากให้ทุกคนประสิทธิเอมมี่เชื่อว่าบางทีทุกคนทำอะไรลงไปอ่ะทุกคนทำเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคนเรามันหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหาที่พึ่งอะค่ะเหมือนอย่างวันนี้โอเคมีลูกศิษย์
อืม ค่ะ
ไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ได้พวงมาลัยเลยไม่ได้ดื่มเลยแต่พอมาทำเสน่ห์กับเราไปเขาหาเงินได้วันละห้าหกหมื่นมันก็เป็นความสุขของเราแล้วที่เราทำให้เขาประสิทธิอะค่ะ
ค่ะเขาขาดที่พึ่งเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่พอเขามาหาเอมี่เขาเสียเงินอีกเป็นหมื่นๆเรียกว่ามันเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยหรือซวยซ้ำซวยซ้อนไหมคะ
ไม่นะคะบางคนก็คิดว่าจากเขาที่เสียไปแล้วเนี่ยกับสิ่งที่เขาได้กลับมามันคุ้มค่าก็ไม่มีใครพูดว่าเสียดายเงินค่ะ
ค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าสัมมาอาชีพคิดดีทำดีมันน่าจะเพียงพอไหมคะยังจะต้องมาเติมเสน่ห์อีกเหรอคะเอมี่
แล้วทุกวันนี้อาจารย์คิดว่าบางทีคนเรามันทำดีมาตลอดชีวิตอะยังไม่มีอะไรดีๆตอบแทนเลยเหมือนอย่างเอมมี่พยายามทำดีมาทุกอย่างยังต้องมาโดนอาจารย์นั่งด่าด่าด่าแบบนี้แล้วก็ด่าออกทีวีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประทานโทษค่ะเดียนไม่ได้ด่าค่ะเดียนเพียงแค่อยากจะถามความจริงและเปิดโอกาสให้เอมี่ได้มีโอกาสพูดค่ะเดียนขอถามหน่อยนะคะพิธีผูกหุ่นเนี่ยเขาคืออะไรคะหุ่นเรียกผัวใช่ไหมคะ
อ๋อ เหมือนอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้อย่างผูกหุ่นเราจะเอาวันเดือนปีเกิดของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายค่ะ ก็คือ เราจะเอาดวงเขามาดูก่อนอย่างที่เอมมี่บอกนะคะว่าต้องดูดวงก่อนว่าใช่ผัวตัวเมียกันไหมถ้าไม่ใช่ก็อย่าผูกเพราะถ้ายังไงเขาก็ไม่กลับมาก็หาผัวใหม่ดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากจะผูกจริงๆคนคนนั้นจะต้องเป็นแฟนกันจริงๆและจะต้องเป็นผัวเมียกันจริงๆเราจรรยาบรรณของพวกเรานะคะสายบ้านวังนาคาเราจะไม่ผูกเอาผัวคนอื่นและจะไม่ผูกเอาเมียคนอื่นและถามว่าจะพิสูจน์ได้ยังไง
ค่ะ อืม
พวกคุณหลอกปู่ไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อปู่จะเป็นคนที่ทราบว่าใช่ผัวใช่เมียกันไหม
ปู่จะเป็นคน ใช่ค่ะปู่จะเป็นคนสแกนทุกอย่างเลยค่ะ
อืมค่ะ และเสร็จแล้วต้องเสียเงินค่าผูกนี่เท่าไหร่คะ
หมื่นสองค่ะ
หลังจากนั้นเอาตุ๊กตาที่ผูกแล้วนี่ไปไว้ที่ไหนคะ
ป่าช้าค่ะ
เอาไปไว้ที่ป่าช้า
ค่ะ
อ้าวตายแล้วดวงเดือนวันเดือนปีเกิดผัวฉันต้องไปอยู่ในป่าช้า
พวกเราต้องเอาไปฝังค่ะก่อนที่เราจะไปเนี่ยต้องไปทำพิธีขอเจ้าของป่าช้าอีก แล้วบางทีอ่ะคือเอมมี่ก็มีลูกปะคะมีครอบครัวที่ต้องดูแลถ้าเอมมี่ช็อกตายตรงนั้นล่ะคะแล้วใครจะ
เอาเข้าไปในป่าช้ามันจะช็อกตายยังไงคะเอมี่
มันไม่ได้เรื่องเล่นเลยนะคะอาจารย์ถ้าคนเราปฏิบัติมาไม่ไม่เพียงพอ ล่าสุดมี จะผูกหุ่นนี่แหละค่ะก็ตายค่ะป่าช้ากำพระไว้แน่นเลยแบบนี้ก็มีค่ะ
เหรอคะเอาละค่ะเรียนว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะฟังเสร็จแล้วนะคะเหมือนหนังผีประโลมโลกมากเลยนะคะถ้าใครไม่เชื่อก็คงจะไม่เชื่อตลอดไปแต่คนที่เขาเชื่อเขาก็ต้องฟังแล้วก็ต้องพลอยเกลียดเดียนไปด้วยแน่นอนเดียนก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเดียนนะคะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอย่างชัดเจนค่ะคนหนึ่งรักเอมี่สุดชีวิตอีกคนหนึ่งเกลียดเดียนสุดชีวิตไปด้วยเดียนก็ไม่ว่าอะไรนะคะเดียนอยากถามค่ะถ้ามีคนเขาบอกว่าสิ่งที่เอมี่กำลังทำอยู่มันคืออวิชชาและมันคือสิ่งที่มอมเมาลวงโลกเธอจะว่าอย่างไรคะ
สายดำกับสายขาวจริงๆแล้วอ่ะคาถาคือตัวเดียวกันแต่อยู่ที่ตัวว่าเราจะไปใช้ให้มันเป็นดำหรือเราจะไปใช้ให้มันเป็นขาว
ได้มีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างค่ะสามีภรรยาจะครองรักอยู่ด้วยกันได้ต้องมีความจริงใจนะคะ
อาจารย์บอกว่าต้องอยู่ที่ความรักและความจริงใจอาจารย์ดูอย่างเอมมี่สิคะต้องออกมานั่งเลี้ยงลูกเองเพราะเอมมี่ก็ให้ความรักและความจริงใจกับผู้ชายเหมือนกัน
เดนอยากถามค่ะถ้ามีคนก็บอกว่าสิ่งที่เอมี่กำลังทำอยู่มันคืออวิชชาและมันคือสิ่งที่มอมเมาลวงโลกเธอจะว่าอย่างไรคะ
ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนเลยนะคะพวกเราไม่มีคำว่าอวิชชาเพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งสิ่งที่พวกเราคือสายขาวเราไม่ผูกเอาผัวคนอื่นไม่ผูกเอาเมียคนอื่นและอีกอย่างหนึ่งเอมมี่ทำโดยปู่ฤาษีเอมมี่ไม่ได้มาทำด้วยตัวเองแล้วพวกเรารับลูกศิษย์ได้ทุกวันใครที่เดือดร้อนใครที่อยากทำอะไรเราเปิดโอกาสให้มาหาที่บ้านนะคะแล้วก็ ถ้าคำว่าอวิชชาเนี่ยเขาจะส่วนมากจะไม่รับผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนไม่ให้ขึ้นตำหนักเพราะว่ากลัวของจะเสื่อมนั่นคือของมนต์ดำนะคะแล้วก็จะไม่รับทุกวันพระแต่ของเรารับทุกวันไม่ว่าคุณจะเป็นเดือดร้อนอะไรมาเราก็เปิดรับพวกคุณทุกวันค่ะไม่มีคำว่าอวิชชาเพราะว่าสิ่งที่พวกเรา คือจริงๆแล้วอ่ะ เหมือนการสวดมนต์นะคะ สายดำกับสายขาวจริงๆแล้วอ่ะคาถาคือตัวเดียวกันแต่อยู่ที่ตัวว่าเราจะไปใช้ให้มันเป็นดำหรือเราจะไปใช้ให้มันเป็นขาวนะคะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมคะสำหรับเดนนะคะเดนมีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างค่ะสามีภรรยาจะครองรักอยู่ด้วยกันได้ต้องมีความจริงใจนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอยู่กันด้วยเหตุและผลรู้จักรักรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันและสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะถ้ามีลูกมีเต้าลูกคือสิ่งที่สำคัญค่ะเดียนไม่เชื่อนะคะว่าสิ่งอื่นๆจะทำให้ความรักในครอบครัวยืนยงและยั่งยืนได้เท่ากับความรักที่ออกมาจากหัวใจค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอมี่นะคะ
ขอพูดอีกนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
อาจารย์บอกว่าต้องอยู่ที่ความรักและความจริงใจอาจารย์ดูอย่างเอมมี่สิคะต้องออกมานั่งเลี้ยงลูกเองเพราะเอมมี่ก็ให้ความรักและความจริงใจกับผู้ชายเหมือนกัน
ค่ะเดียนเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ค่ะ
ความรักและความจริงใจของทั้งสองฝ่ายควรจะออกมาเท่าเทียมกันความรักจะยั่งยืนค่ะส่วนคนที่ผิดหวังแสดงว่ารักเขาข้างเดียวอีกคนเขาไม่ได้รักหรือไปหลงเขาค่ะขอบคุณน้องเอมี่นะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์
ขอบคุณค่ะ
ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้เดียนลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอมี่คะพี่เวียนหัวค่ะพี่ขอโทษนะคะพี่ขอไปดมยาดมค่ะไม่ไหวค่ะทำรายการมาจะไม่เคยเบื่อเท่าวันนี้เลยนะคะโอ๊ย
ถ่ายรูปก่อน มาอุ้ย
ขับรถรับจ้างจริงหรือเปล่า
อ๋อจริงครับ
มีไหมคะลูกค้าที่ขึ้นรถแล้วก็อยากนั่งอยู่กับโอนานๆ
โอก็จะถามเขาบอกว่าให้ระบบนำทางไปเลยไหม เขาก็บอกว่า ให้หัวใจนำทางก็ได้ค่ะ
โอแก้ผ้าบ่อยจังผู้ชายแท้ๆเขาไม่ถ่ายรูปแบบนี้นอกจากพวกเก้งกวางแล้วเธอก็มีข่าวกับผู้ชายว่าชัวร์เต็มร้อยโอไม่คิดจะแก้ไขเหรอ
โอ้ยอายุป่านนี้ไม่ต้องแก้อะไรแล้วครับ
อ๋อยอมรับไปเลยใช่ไหมว่าเป็นก็เป็นไปจบๆเนาะ เธอมีผู้ชายมาจีบไหม